สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆนะครับ เกิดกับผู้ที่มีศรัทธานะครับ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องนี้นะครับเนาะ กัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านนะครับ โชคดีทุกท่านนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปเนื้อหาของคลิปนะครับ ขอย้ำคำเตือนว่านะครับ ทางช่องเรานะครับเป็นเพียงนะครับสื่อกลางในการคำนวณนะครับ และก็วิเคราะห์ นะครับ สถิติย้อนหลังเส้นทางเดินของตัวเลขนะครับ ให้รับชมรับฟังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ เนาะให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ และสำคัญนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนการพนันผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรานะครับ ส่วนใครอยากจะสนับสนุน support นะครับ ก็ได้นะครับ แล้วแต่ ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง นะครับเนาะ ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ จะเปิดหัวไปที่หลักร้อยและเลข ดับหลักร้อยก่อนนะครับ ซึ่งเลขดับบนของผมนะครับ ถ้าสรุปงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ เลขดับ ทั้งหมดนี่เกือบ ยี่สิบ สูตร หลุดสูตรเดียวนะครับ ก็คือสูตรนี้ นะครับ นี่นะ สี่ หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่สาม และสูตรที่สี่ ที่ห้า หลุดสูตรเดียว รวมบนล่างนี่ประมาณ ยี่สิบ สูตร นะครับ ล่างนี่มีหลักหน่วย สาม สูตร ก็ดับอยู่ทั้งหมดนะครับ หลักสิบ สาม สูตร ก็ดับอยู่ทั้งหมดเป็นหกแล้วนะครับคู่ดับอีกหนึ่งสูตรก็เป็นเจ็ด นะครับ และดับบนเนี่ย ดับรวมน่ะ ที่ไม่รวมหลักร้อยก็มีสิบสูตรก็เป็นสิบเจ็ดแล้วนะครับ และดับหลักร้อยอีกห้าสูตรนะครับ ก็เป็นยี่สิบสองสูตร ทั้งหมด ยี่สิบสอง สูตรบนล่างนะครับ หลุดสูตรเดียว นะครับ หลุดสูตรเดียวก็คือสูตรนี้คือหลักร้อย นอกนั้นดับอยู่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสิบหน่วย นะครับหรือดับขาดสิบหน่วยคู่ดับ สิบหน่วยอยู่ทั้งหมดนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ จะดับอยู่ทุกสูตรหรือไม่หรือถ้าดับไม่อยู่สูตรไหนมีโอกาสที่จะหลุดนะครับถ้ามันชนกับตัวเด่นนะครับเราก็แค่ลดเปอร์เซ็นต์ตัวเด่นลงนะครับจากที่เราชอบร้อยเนี่ยเราก็เหลือสักเก้าสิบก็ได้ก็ไม่ได้ไปเสียหายอะไรมากมายนะครับขอให้มันเข้านะครับซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเข้าหรือมันไม่เข้านะครับให้เผื่อใจไว้เพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตมันเป็นสิ่งที่เรากำหนดและควบคุมมันไม่ได้นะครับสิ่งที่เราควบคุมมันไม่ได้เราต้องเผื่อใจไว้หมดครับมันอาจจะไม่เป็นดังที่เราคิดก็ได้ นะครับ เออผมไม่ได้หมายความว่าผมแม่นนะครับและไม่ได้หมายความว่าใครแม่นหรือใครไม่แม่นไม่มีใครแม่นหรอกครับยกเว้นมันจะออก อืมเพราะว่าถ้ามันออกตัวที่ทำหรือที่วิเคราะห์ไปนั่นแหละก็จะแม่นมีแต่แม่นหลังหวยออกเลยครับผมเชื่อ แม่นหลังออกอะผมเชื่อแต่แม่นก่อนออกผมไม่เชื่อยกเว้นมันจะออก ถึงจะบอกว่าแม่น นะครับสำหรับผมนะคนอื่นอาจจะคิดว่าแม่นก่อนออกก็ได้นะครับผมว่ามันไม่ใช่เพราะสูตรที่ทำกันเนี่ยนะครับมันไม่ใช่องค์ประกอบในการออกนะครับเราให้อยู่กับความเป็นจริงนะครับอยู่กับความจริงนะครับ อืม อันที่หลุดก็อาจจะเข้า นะครับหรืออันที่มันเข้าเข้าอยู่ยาวๆเนี่ยมันอาจจะหลุดก็ได้ นะครับหลักร้อยนะครับ ผมใช้ดับด้วยกันห้าสูตรบางงวดก็ห้าตัวนะครับบางงวดก็ชนกันเหลือสี่ตัวสามตัวนะครับเพราะแต่ละสูตรนะครับ มีความเกี่ยวเนื่องกันนะครับมีความเกี่ยวเนื่องกันนะแต่ละสูตรนะ บางคน อาจจะเอาแค่ห้าตัวนี้ นะครับแล้วนำไปตัดให้มันเหลือตัวเด่นห้าตัวนะครับ ตั้งแต่ปีหกห้านะครับขอไล่ตั้งแต่ปีหกห้าเลยสูตรนี้ผมใช้ตั้งแต่ปีหกสาม นะครับดูนะครับนี่ฝั่งนี้ เห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เห็นไหมจนมาขึ้นแถบใหม่แล้วเป็นแถบนี้แล้วนะครับนะเพื่ออ่าผมซูมก็อาจจะตัวใหญ่เวลาโยกกระดาษมันก็อาจจะตาลายนะครับก็เลยไม่อยากจะขยับมากนะครับ ผมทำใส่แผ่นเดียว นะครับ ตั้งแต่ปีหกห้านะครับสูตรที่สาม สี่และห้าไม่เคยหลุดนะครับเห็นไหม สาม สี่และห้าไม่เคยหลุดนะครับสูตรที่เดินดีที่สุดก็คือสูตรที่หนึ่ง ปีหกห้าหลุดหนึ่งงวดนะครับปีหกสามถึงปีหก ห้าก็คือของเป็นสี่สิบเก้างวดนะครับสถิติเขาหยุดที่ ดับอยู่มาสี่สิบเก้างวด สี่สิบเก้างวดต่อเนื่องแล้วมาหลุดนะก็เดินต่อมาแล้วสองงวดนะครับ ที่หลุดบ่อยที่สุดก็คือสูตรนี้นะครับแต่ปีหกห้าก็หลุดสองงวดก็คืองวดนี้แล้วก็งวดล่าสุดเอ้ยก็คืองวดที่ สี่สิบเก้า นะครับทั้งสามสูตรนี้ปีหกห้าไม่เคยหลุดและสูตรที่เดินดีรองจากสูตรที่หนึ่งถามว่าคือสูตรไหนสูตรนี้ครับ สูตรที่สี่ นะครับสูตรที่สี่ และก็สูตรที่ห้า สูตรที่ห้ากับสูตรที่สองไอ้สูตรที่ห้ากับสูตรที่สามเนี่ยนะครับหลุดสองงวดตั้งแต่ปีหกสามเช่นกันหลุดแค่สองงวด นะครับสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สี่หลุดแค่งวดเดียวนะครับนี่คือสถิติย้อนหลังเท่านั้น นะครับสถิติย้อนหลังเท่านั้นนี่ต้องบอกสถิติก่อนนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็ดูสถิติกันนะครับ แปด ศูนย์ เจ็ด ผมว่าก็ดีนะครับผมว่าเดินดีกว่าเด่นด้วยซ้ำอ่ะแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนไม่ชอบ นะครับไม่รู้ไม่รู้คือเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าบรรทัดฐานหรือว่าเกณฑ์การตัดสินใจเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทั้งๆที่ดับมันเดินดีกว่าทำไมคนไม่ชอบดับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับแค่เรามองฝั่งตรงข้ามใช่ไหมถ้าเราตัดดับออกมันก็จะเหลือเป็นเด่นแค่นั้น นะครับนี่แหละมันถึงมีวิธีการคิดที่แตกต่างกันนะครับ อืมดับเดินดีกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ชอบดับเราก็บางคนก็ไปหาแต่เด่นนะครับหลายคนนะที่มองออกว่าเป็นดับ ดับแล้วเอาไปกลายเป็นเด่นก็โชคดีหลายคนนะครับจากจากสี่ ห้าตัวเนี่ย นะครับ มาดูกันนะครับสูตรที่หนึ่งดับศูนย์ครับอยู่พอออกแปดนะครับออกแปดศูนย์เจ็ดนะครับสูตรที่สองดับแปดครับนี่สูตรนี้ไม่อยู่ สูตรนี้ในปีหกห้าหลุดแล้วสองงวดนะครับผมจะไม่ทิ้งนะครับผมจะทำคู่กันไปอย่างนี้แหละครับ สำหรับหลักร้อย นะครับสูตรนี้ปีหกห้าสองสูตรแล้วเอาสองครั้งแล้วนะครับ สูตรที่สามดับหก ปึ๊บสูตรที่สี่ ดับสี่ นะครับสูตรที่ห้า ดับสอง อืม นะครับมันไม่ชนกันเห็นไหมตั้งห้าตัวงวดที่แล้วห้าตัวก็ดับอยู่ทั้งหมด ในวันนี้ไม่อยู่สูตรแรกวันนี้ไม่อยู่สูตรที่สองแต่พวกนี้อยู่ทั้งหมดเลยนะเราก็มาลุ้นกันแหละว่าจะดับอยู่ไหมถ้าดับอยู่ห้าตัวก็โอเคแหละแล้วก็ผมจะไปจับใส่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยสูตร อ่าผมเรียกว่าชุดอะไรนะชุดตอกเสาเข็มอะที่มีหกตัวนะเข้าอีกแล้วนะครับ เข้าอีกแล้วครับเข้าต่อ นะครับ เข้าต่อ สูตรที่หนึ่งนะครับของวันที่ หนึ่งกรกฎาคมนะครับ เก้านะครับ นะครับสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองดับห้านะครับ วันนี้มีชนนะครับสูตรที่สามดับเจ็ด นะครับ สูตรที่สี่ดับสอง นะครับ สูตรที่ห้าดับเจ็ด ชนเจ็ดนะครับห้าสูตรได้สี่ตัว นะครับตัวถ้าดับอยู่อีกนะครับ ถ้าดับอยู่อีกทั้งห้าสูตร ก็ มีโอกาสนะครับ ปีนี้นะครับตัวที่ดับชนกันเนี่ย ไม่เคยพลาดนะครับแต่ปีที่แล้วพลาดหนึ่งงวดตัวที่ดับชนกันเนี่ย เจ็ด นะครับนอกนั้นไม่เคยพลาดเลย ตั้งแต่ปีหกสามถ้าไล่ง่ายๆฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ก็คือเจ็ดน่าจะขาดไปแล้ว นะครับขาดก็หมายความว่าดับขาด นะครับ น่าจะนะผมใช้คำว่าน่าจะนะครับทีนี้ผมก็จะเอาไป ตัดกับตัวนี้ นะครับ เนี่ยบางคนก็จบแค่สองคลิปนี้เลยนะครับไม่ไปดูตัวเด่นนะครับเพราะว่าตัวเด่นมันก็เฉลยมาแล้วจากตัวนี้แหละเห็นไหมมันก็เหลือก็เป็นตัวเด่นเหลืออะไรล่ะ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก แปด เห็นไหม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก แปดเนี่ยที่เหลือจากเลขชุดนี้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก แปด อ่า แล้วก็นี่ไงครับ สูตรนี้ เห็นไหมครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับสิบเจ็ดมกรานะครับเนี่ยหลักร้อย งวดที่แล้วเข้า เนี่ย เดี๋ยวคลิปต่อไป นะครับคลิปต่อไปผมจะลงต่อให้เลยนะครับเป็นสูตรนี้วันนี้จะสอง สองคลิป นะครับวันนี้จะสองคลิปผมจะลงตัวนี้ต่อให้นะครับน่าจะเป็น ช่วงบ่ายๆนะครับเนี่ยถ้าใครชอบตัวนี้อยู่นะครับผมยังชอบนะ ตั้งแต่ปีหกห้าเนี่ย นะครับตั้งแต่ปีหกห้า ตั้งแต่ปีหกสี่หลุดสามสิบ ธันวาปีหกสี่หนึ่งงวดนะครับ แล้วก็ปีหกห้าหลุดสองงวดนะครับสิบเจ็ดกุมภาแล้วก็หนึ่งมิถุนาแล้วก็มาเข้าต่อเพราะตามสถิติเขาไม่เคยหลุดต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับและสถิติ เข้าจากหลุดแล้วเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าสองงวดตัวนี้ เห็นไหมมันเข้าเยอะกว่านะนะครับเพราะมันหกตัวเออแล้วก็เอามาตัดกับตัวนี้ เนี่ยถ้าใครอยากวัดนะครับมันอาจจะเหลือไม่หลายตัวหรอกนะครับซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่ติดดับเนี่ยมันก็จะเหลือไม่กี่ตัวเอง เห็นไหมแล้วมาดูงวดที่เข้านะครับมาดูงวดที่เข้า งวดนี้ไม่เข้าอ่ะดูงวดที่เข้าเก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้าตัวเด่นนี้เท่าไหร่ เจ็ดเก้าศูนย์สามสี่ห้า สามสี่ตัดออก เห็นไหมสามสี่ตัดออกก็เหลือเจ็ดเก้าศูนย์ห้า เห็นไหมครับอ่ะมาเทียบงวดต่อไปดูหกหนึ่งแปดเนี่ยนะครับ หกหนึ่งแปด ตัวเด่นเนี่ย ได้สามห้าหกเก้าศูนย์หนึ่ง นี่ศูนย์ห้า สามตัดออกแล้ว ห้าสามศูนย์ตัดออกแล้วเหลือหกเก้าหนึ่งเห็นไหมครับ หกเก้าหนึ่งก็จะเหลือสามตัวเนี่ยเรามาลุ้นกันนะครับงวดนี้ว่าถ้าเอาตัดแบบนี้มันจะเหลือกี่ตัวรอฝากรับชมรับฟังในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับฝากกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆนะครับเกิดกับผู้ที่มีศรัทธาทุกคนทุกท่านนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ